สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาบาลนะครับผมขออนุญาตที่จะนำคำเทศนามาแบ่งปันให้กับพี่น้องนะครับเชิญรับฟังได้เลยครับสวัสดีนะครับทุกท่านครับ วันนี้หัวข้อเทศนาตรงไปตรงมาครับก็คือทำยังไงเมื่อมีความขัดแย้งเกิดขึ้น ผมเชื่อแน่ว่าเวลาที่เราทำงานกันนะครับทุกวันเนี่ยนะครับต้องมีความขัดแย้งบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าความขัดแย้งนั้นวางอยู่บนผลประโยชน์ส่วนตัวแล้วเนี่ยมันก็จะยิ่งมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆหลายๆท่านนะครับคงปฏิเสธไม่ได้ว่าที่วันนี้เรามีความขัดแย้งกันอยู่เนี่ยเพราะว่า มันส่วนหนึ่งก็คือมาจาก ประโยชน์หรือผลประโยชน์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราจะได้เปรียบ ฉะนั้นตรงนี้เองทำให้เรากลับมาถึงจุดจุดหนึ่งครับที่เราจะต้องคิดพิจารณาใคร่ครวญจากพระวจนะของพระเจ้านะครับว่าเราจะทำยังไงเมื่อเกิดความขัดแย้งขึ้นมาวันนี้ก็มีเจ็ดประการด้วยกันนะครับ ขอเชิญอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้พร้อมกันดีไหมครับนะพร้อมกันนะครับ ถ้าใครกล่าวว่าข้าพเจ้ารักพระเจ้าแต่ใจยังเกลียดชังพี่น้องของตนเขาเป็นคนพูดมุสาเพราะว่าผู้ที่ไม่รักพี่น้องของตนที่มองเห็นแล้วจะรักพระเจ้าที่มองไม่เห็นไม่ได้ ถ้าใครบอกว่า ผมมีความรักฉันมีความรักแต่ใจนี่นะครับก็ยังไม่ได้คืนดี มีความขัดแย้งมีความเกลียดชังมีความโกรธ แล้วบอกว่ารักพระเจ้าบอกว่าทำงานอะไรต่างๆเพื่อพระเจ้าอันนี้คือโกหก พูดภาษาชาวบ้านแบบนี้นะครับอันนี้คือโกหกเพราะอะไรครับเพราะว่าเพราะผู้ที่ไม่รักพี่น้องที่มองเห็นแล้วจะรักพระเจ้าที่มองไม่เห็นไม่ได้ คือความรู้สึกนี้ครับว่าพระเจ้ามองไม่เห็นใช่ไหมครับแต่เราอะมองเห็นพี่น้องของเราเรามองเห็นเรื่องราวที่อยู่ตรงหน้า นะครับเมื่อเรามองเห็นความขัดแย้งที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยถ้าเราบอกว่าเรารักพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดแล้วเนี่ยนะครับแล้วเราไม่ได้รักพี่น้องเราไม่ได้แบ่งปันพี่น้องเราไม่มีหัวใจหัวใจที่จะรักเขาก่อนเนี่ยนะครับมันก็คุยต่อไปไม่ได้ เพราะฉะนั้น เราทั้งหลายจำเป็นจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการจัดการกับความขัดแย้งอันนี้เป็นทักษะนะครับเป็น skill เป็น life skill อย่างหนึ่งว่า คนที่ทำงานนะครับกับคนอื่นมากๆเนี่ยนะครับเป็นคนที่เป็นคน extrovert นะครับก็คือทำงานกับคนอื่นมากๆหรือแม้กระทั่ง introvert ที่ อาจจะอยู่เดียวคนเดียวนะครับก็สามารถเกิดความขัดแย้งได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องฝึกทักษะในการบริหารจัดการกับความขัดแย้งนะครับถ้าเราดูหนังบ่อยๆเนี่ยหนังฝรั่งนะครับเวลาที่ เด็กนะครับเด็กเขา <coughs> ทะเลาะกันนะฮะ หรือแม้กระทั่ง ผู้ใหญ่ทะเลาะกันเนี่ย เราเห็นว่าเขาจะเหมือนกับเอาหน้าอกมาชนกันนะฮะ เห็นไหมครับแต่เขาจะไม่ลงมือลงไม้อันนั้นคือประเพณีปฏิบัติหรือธรรมเนียมวัฒนธรรมของเขาว่าเขาต้อง confront กันเขาต้อง confront กัน confront หมายถึงการเผชิญหน้ากันเพื่อที่จะให้ความขัดแย้งเนี่ยนะครับได้ถูก ระบายออกแล้วก็ resolve เขาเรียก resolve ก็คือว่า ได้ได้ผ่อนคลายลงอันนี้คือสิ่งที่ คนไทยเราเนี่ยไม่มีวัฒนธรรมแบบนี้ว่าเราต้อง confront เราต้องเผชิญหน้ากันคำว่าเผชิญหน้าเนี่ยดูเหมือนว่ามันเป็นการท้าทายมันเป็นการชวนทะเลาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยมักจะหลีกเลี่ยงครับว่าเวลาที่มีปัญหากันนะ นะครับก็อยู่ห่างๆกันดีกว่านะครับก็เลยไม่คุยกัน นะเวลามีปัญหากันนะ เอ่อมีคนอยากจะช่วย ก็มาถามคนคนหนึ่งบอกว่าเนี่ย มีปัญหาอะไรเข้าหรือไม่มี ไม่มีอะไรใช่ไหม นั่นนะครับคือสิ่งที่คนไทยเราทำกันอยู่และทำให้ความขัดแย้งเนี่ยมันมันอยู่ภายใต้พรมมันอยู่ภายใต้เรียกว่าใต้น้ำเป็นคลื่นใต้น้ำอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการที่องค์กรของเราเนี่ยงานของเราจะก้าวไปไม่ได้โปรดอย่าลืมนะครับว่าความสัมพันธ์นะครับมันนำมาซึ่งความสำเร็จสัมเหมือนกันนะ สัมพันธ์เนี่ยนำมาซึ่งความสำเร็จในขณะที่คนคนหนึ่งมีความขัดแย้งกันคู่ขัดแย้งของเขาเนี่ยนะครับมันก็จะอะไรครับมันก็จะทำให้เราไปไม่ถึงความสำเร็จที่เราตั้งไว้ เพราะฉะนั้น ประการแรกนะครับเวลาที่เราจะแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง อย่าลืมนะครับว่าเมื่อตัวเองอยู่ความขัดอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งเมื่อไหร่เนี่ยสิ่งหนึ่งนะครับที่มันจะรบกวนประการแรกเลยก็คืออารมณ์ความรู้สึกของเรา นะครับเราต้องพัฒนาอารมณ์ความรู้สึกของเราโดยที่ว่าเรามีความรักที่อยู่ข้างในนะครับรักคนที่ไม่น่ารักนี่คือหลักการของพระคัมภีร์นะครับรักคนที่ไม่น่ารักรักเขาก่อน นะครับ ยอห์นบทที่สี่ข้อสิบแปดบอกว่าในความรักนั้นไม่มีความกลัวแต่ความรักที่สมบูรณ์นั้นก็ขับไล่ความกลัวออกไปเสีย เพราะความกลัวเกี่ยวข้องกับการลงโทษแต่ผู้ที่กลัวก็ยังไม่มีความรักที่สมบูรณ์เวลาที่คอนฟรอนต์กัน นะครับเวลาที่ที่ที่เรามีความขัดแย้งกัน หลายท่านนะครับ มีใจที่จะไปแก้ไขปัญหาความขัดแย้งนะครับแล้วก็อยากจะเข้าหาเขาก่อน อยากจะคุยกับเขาก่อนอันนั้นเป็นประการแรกเลยก็คือว่าเวลาที่เรานะครับมีความขัดแย้งเนี่ยเราต้องเรียนรู้ทักษะตรงนี้สำคัญก็คือว่าเราต้องเป็นฝ่ายเริ่มต้นเข้าหาเขาก่อน ตั้งใจเข้าไปหาอย่ารอให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้าไปหาอย่าปฏิเสธความขัดแย้งและสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราไม่อยากเข้าไป เรารีรอที่จะเข้าไปก็คือว่าเรากลัว เห็นไหมครับเรากลัวพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าในความรักนั้นไม่มีความกลัว ความรักที่สมบูรณ์ก็ขับไล่ความกลัวออกไปเสีย พี่น้องครับ เวลาที่เราแก้ไขปัญหาเนี่ยนะครับเราต้องใช้สมองนะครับ นะไม่ใช่อารมณ์ความรู้สึกอย่างเดียวนะใจรักอย่างเดียวนะครับต้องคิดด้วยว่าเราจะเข้าหาเขาอย่างไร เราจะต้องไม่กลัวแม้ว่าเราจะกลัวอยู่นะครับเราต้องไม่กลัวเพราะอะไรครับเพราะว่า ถ้าเรามีความรักเขาอย่างแท้จริงแล้วเนี่ยเราจะไม่กลัวเพราะว่าอะไรเราจะเข้าหาเขาด้วยจิตใจที่สบายจิตใจที่บวกจิตใจที่ปรารถนาที่จะแก้ไขความขัดแย้งนั้น นะครับอันนั้นเป็นประการแรก ประการที่สองครับ สารภาพถึงส่วนที่เรามี ส่วนร่วม ในความผิดนั้น อันนี้เขาบอกว่าปกติแล้วนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของผู้ที่มีความขัดแย้งเนี่ยตัวเองเนี่ยเราไม่ยอมรับหรอกว่าเราทำผิด นะครับ แต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ย <coughs> เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ที่บางครั้งเราต้องกลับมาดู ว่าเราเองนั้นก็อาจจะมีส่วนร่วมบ้าง ไม่มากก็น้อย เพราะฉะนั้นข้อคิดนี้เป็นข้อคิดที่ดีนะครับว่าถ้าเรามีส่วนร่วมผิดนะ นะครับ เราต้องรีบสารภาพก่อนเลย เข้าไปหาเขาใช่ไหมครับ ขั้นตอนที่สองก็คือขอโทษนะที่ผมผิดไปแล้วที่พี่ทำอย่างนี้ นะที่ฉันทำอย่างนี้ นั่นคือ กระบวนการที่ <coughs> เราจะเข้าหาแล้วก็ ขอโทษ โปรดอย่าลืมนะครับว่าใครที่ขอโทษก่อนเนี่ย นะครับคนนั้นเนี่ยมีแนวโน้มที่จะ คือเราไม่ได้เอาไว้เอาชนะค้าการกันนะครับมีแนวโน้มที่จะ พ้นผิดได้เร็ว เพราะอะไรครับเพราะว่าเวลาที่เราขอโทษใครก่อนแล้วนะขอโทษด้วยใจจริงนะครับ คนคนนั้นเนี่ยที่เขาอาจจะไม่ยกโทษให้เราเนี่ยนะครับ เนี่ยเขาว่าผิดมากกว่าเราแล้ว นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าพูดถึงเรื่องว่าแพ้ชนะเนี่ยนะใครที่ขอโทษก่อนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นฝ่ายชนะครับ ฉะนั้นตรงนี้ทำให้เราต้องกลับมาดูว่าประเด็นที่สำคัญก็คือว่าเรามีส่วนร่วมในความผิดตรงนั้นหรือเปล่า ถ้าเรามีส่วนบ้างนะไม่มากก็น้อยเนี่ยเราต้องรีบ นะครับอันนี้เป็นประการที่สองพระคัมภีร์บอกว่าทำไมท่านมองเห็นผงในตาพี่น้องของท่านแต่กลับมองไม่เห็นไม้ทั้งท่อนที่อยู่ในตาการ์ตูนทางด้านขวามือน่ารักนะไม้ทั้งท่อนที่อยู่ในตาเนี่ยนะนะแต่ท่านจะกล่าวกับพี่น้องได้ไงว่าให้ฉันเขี่ยผงจากตาของเธอทั้งที่มีไม้ทั้งท่อนอยู่ในตาของท่านเอง ประการที่สามครับ เราจะต้องมีหู ที่เปิดออกและรับฟังนะครับรับฟังความเจ็บปวด คนที่เจ็บปวดนะครับ ท่านจำไว้นะครับคนที่เจ็บปวดเนี่ยมักจะทำร้ายคนอื่น คนที่เจ็บปวดมักจะทำร้ายคนอื่น เพราะฉะนั้น ถ้ามีใครทำให้เราเจ็บปวด นั่นเพราะว่าคนคนนั้นเนี่ยถูกทำลาย เขาเจ็บปวดในหลายเรื่องหลายราว คนที่ทำให้เขาเจ็บปวดอาจจะเป็นเราก็ได้หรืออาจจะเป็นคนอื่นๆก็ได้ซึ่งเราไม่รู้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยทำให้เรารู้ว่าพระวจนะพระเจ้าบอกว่าให้เราไวในการฟังช้าในการพูดช้าในการโกรธซึ่งแปลว่าอะไรครับก็แปลว่าเวลาที่เราฟังนะครับพระเจ้าสร้างหูเรามาสองข้างใช่ไหมครับนะมากกว่าปากใช่ไหมครับนะหูสองข้างเนี่ย ก็คือไว้สำหรับฟังทั้งซ้ายทั้งขวาและรอบทิศ เราเคยรู้เรื่องเกี่ยวกับลำโพง surround ใช่ไหมครับเวลาเราเข้าไปโรงหนังเนี่ยโรงหนัง surround คือเราสามารถรู้ได้ว่าเนี่ยม้าเนี่ยมันควบอยู่ตั้งแต่ขวามือนะวิ่งมาเรื่อยๆจนทั้งถึงซ้ายมือ ใช่ไหมครับอันนั้นคือ surround เพราะฉะนั้นเราต้องฟังรอบด้าน นะครับต้องไวในการฟัง การตอบสนองต่อความเจ็บปวดของคนอื่นนะครับเราจะไวในการฟังเราต้องพูดน้อยแล้วก็ฟังมากนั่นคือกุญแจสำคัญครับในการจัดการกับความขัดแย้ง ผมเคยอยู่ในคู่ขัดแย้งหลายหลายคู่นะครับหลายหลายคู่ เวลาที่เรา คือผมไม่เป็นศิษยาภิบาลใช่ไหมครับเวลาที่มีปัญหาในโบสถ์เนี่ยนะครับก็จะต้องมาถึงผมอยู่อยู่ตลอด เราก็ต้องนั่งอยู่ตรงกลางแล้วก็ฟังเขา นะครับแล้วก็หลายๆคู่ทีเดียวนะครับผมต้องเบรกเขาไว้ก่อนว่าอย่าเพิ่งพูดนะอย่าเพิ่งพูดนะเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าพูดพร้อมๆกันคือไม่มีใครฟังในวิดีโอกันเนี่ยต้องมีคนหนึ่งพูดคนหนึ่งฟังคนหนึ่งฟังคนหนึ่งพูด แล้วผมก็จะบอกกับเขาว่า พูดให้น้อยๆฟังให้เยอะๆเราจะเห็นได้ชัดว่าคู่ไหนนะครับที่ฟังผมนะฮะ คู่นั้นเนี่ยจะแก้ไขปัญหาความขัดแย้งได้เร็วออกจากปัญหาความขัดแย้งได้เร็ว ฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากพระเจ้าสั่งไว้เลยนะฮะจงเข้าใจในเรื่องนี้คือทุกคนไวในการฟัง ไวในการฟัง นะครับ เมื่อเราเปิดเผยความกลัว นะครับของเรานะคนอื่นเขาก็จะรับรู้ บางคนเขาก็เปิดเผยความการที่เขาถูกทำร้ายมาเราก็รับรู้ และนั่นครับคือการเข้าใจซึ่งกันและกันและมันจะเกิดความรักมากขึ้นความขัดแย้งจะน้อยลงนะครับ ครับจบไปแล้วนะครับวันนี้ผมขอพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ในวันต่อๆไปนะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องจากทุกท่านครับสวัสดีครับ
Yeah, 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 yeah. บอกว่ารักกันแต่ทำร้ายกันทำให้เราไม่คิดให้อภัยอยากจะเข้าใจเราทะเลาะกันอยู่เพื่ออะไร ไม่อยากพูดจาไม่มองหน้ากันมีชีวิตบนความโกรธจะจบลงเช่นไร ถ้าเรารักกันต้องช่วยเหลือกันมันจะดีกว่านี้สักเท่าไรแบ่งปันให้กันยอมเพื่อให้คนอื่นบ้างได้ไหม ต่างกันแล้วไงถ้าเรารักกันเพราะความรักเหนือทุกอย่างยิ่งกว่าเหตุผลใด ความรักชนะจิตใจ ไม่ต่างกัน ทุกๆคนมีคุณค่าเหมือนกันเมื่อมองด้วยรัก วันนี้ เรามีชีวิตด้วยความรักไม่ใช่เพราะเงื่อนไข พระเจ้าสร้างเรา เพื่อให้รักกัน อืม ถ้าเรารักกันต้องช่วยเหลือกันมันจะดีกว่านี้สักเท่าไรแบ่งปันให้กันยอมเพื่อให้คนอื่นบ้างได้ไหม ต่างกันแล้วไงถ้าเรารักกันเพราะความรักเหนือทุกอย่างยิ่งกว่าเหตุผลใด ความรักชนะจิตใจ ไม่ต่างกัน ทุกทุกคนมีคุณค่าเหมือนกันเมื่อมองด้วยรัก วันนี้ เรามีชีวิตด้วยความรักไม่ใช่เพราะเงื่อนไข พระเจ้าสร้างเราเพื่อให้รักกัน ไม่ต่างกัน ทุกทุกคนมีคุณค่าเหมือนกันเมื่อมองด้วยรัก วันนี้ เรามีชีวิตด้วยความรักไม่ใช่เพราะเงื่อนไข พระเจ้าสร้างเราไม่ต่างกัน ทุกทุกคนมีคุณค่าเหมือนกันเมื่อมองด้วยรัก วันนี้ เรามีชีวิตด้วยความรักไม่ใช่เพราะเงื่อนไข พระเจ้าสร้างเราเพื่อให้รักกัน เอ๊ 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 เอ๊